สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง KTAM Daily News สรุปภาวะเศรษฐกิจประจำวันโดยบลจ.กรุงไทยค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ Bank of America เผยรายงาน Fund Manager Survey ซึ่งมีผู้ติดตามอ่านจำนวนมหาศาล เผยผลสำรวจเดือนล่าสุดจัดทำระหว่าง สี่ถึงสิบ ธันวาคมค่ะ ผู้จัดการกองทุนส่วนใหญ่ Underweight Cash ถือเงินสดน้อยกว่าปกติครั้งแรกตั้งแต่พฤษภาคม สองพันสิบสาม โดย Cash Level เฉลี่ยลดลงเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ เข้าสู่โซนที่ Strategist ของ Bank of America เชื่อว่าส่งสัญญาณแก่ชาวสวนหรือ Contrarian Signal ให้ขายหุ้นค่ะนักกลยุทธ์ KTAM มองว่าจากนี้ไปถ้า Cash Level ไม่สามารถลดลงต่อจากระดับต่ำมากในปัจจุบันแล้วแล้วก็การปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นภาพรวมคงต้องพึ่งพา Bond to Stock Rotation หรือเงินผันออกจากพันธบัตรไปเข้าสู่ตลาดหุ้น โดยมีปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญคือแพ็กเกจกระตุ้นของสภาคองเกรส ตลอดจนความสำเร็จเชิงเศรษฐกิจจากการฉีดวัคซีนโควิด แต่หากปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติยิวพันธบัตรจะพุ่งขึ้นจนกดดันมูลค่าเหมาะสมของสินทรัพย์ต่างๆดังนั้นค่ะ เฟดจึงต้องเพิ่มการซื้อพันธบัตรอายุยาวเพื่อช่วยกดยิวไว้ด้วย สภาคองเกรสดูเหมือนใกล้จะบรรลุข้อตกลงแพ็กเกจกระตุ้นรอบใหม่ในไม่ช้าค่ะ การประชุมเฟดสองวันจะสิ้นสุดคืนนี้ นักลงทุนรอฟังสัญญาณจากผู้กำหนดนโยบายซึ่งทำหน้าที่คล้ายซัพพลายเออร์ส่งยาสดเลี้ยงฝูงกระทิงค่ะกูรูในตลาดคาดการผลประชุมกันไปต่างๆนานาตั้งแต่ปรับจูนสัดส่วนอายุตราสารที่ซื้อให้ยาวขึ้น แย้มเงื่อนไขการถอนมาตรการผ่อนคลาย หรือเฟดอาจอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยแค่เฝ้าระวังอาการของเศรษฐกิจไปก่อนก็ได้ ความคาดหวังว่าปัจจัยหลักเหล่านี้จะมาตามนัด สะท้อนในราคาหุ้นหลายกลุ่มไปมากแล้วตลอดช่วงเดือนเศษๆค่ะ ย้อนกลับไปดู Fund Manager Survey พบว่าเงินส่วนใหญ่วิ่งเข้าใส่หุ้น Value Emerging Markets ยู เค Bank และ Consumer Discretionary ค่ะ แต่ถอยบางส่วนออกจากหุ้น ยู เอส Healthcare และตราสารหนี้ นักกลยุทธ์ KTAM ย้ำตลาดหุ้นโลกขาขึ้นทว่าควรทยอยสับเปลี่ยนเฉพาะส่วนกำไรออกมาเป็นระยะระยะ แล้วไปพักเงินไว้ในกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น เช่น เค ที เอส ที Plus เพื่อบริหารความเสี่ยงเป็นเรื่องของวินัยไม่เกี่ยวกับมุมมองค่ะ สินทรัพย์เสี่ยงบางตัวเรายังสบายใจที่จะเพิ่มเงินลงทุน วันนี้ชี้เข้าเป็นคู่ เค ที เอ Shares เพราะตลาดออนชอร์ขึ้นกับปัจจัยภายในประเทศเป็นหลักโดยเศรษฐกิจจีนแข็งแกร่งต่อเนื่องค่ะ เค ที พี ไอ เอฟ พลังขับเคลื่อนของ Rebalancing คงหยุดยาก นักลงทุนจำนวนมากน่าจะปรับพอร์ตเพิ่มการลงทุนอสังหาในช่วงหลายเดือนข้างหน้าค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ เริ่มที่ Set Index ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปิดปรับตัวขึ้นค่ะ แม้ระหว่างวันเผชิญแรงขายทำกำไรต่อเนื่อง แต่ยังมีแรงซื้อกลับหุ้นกลุ่มหลัก จากความคาดหวังเศรษฐกิจไทยกลับมาฟื้นหากมีวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ค่ะส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหก กพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นที่ สามสิบ บาท สี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ แต่ค่อยปรับแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยในช่วงท้ายตลาด โดยนักลงทุนเริ่มกลับมาถือสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น ทำให้ดอลลาร์สหรัฐย่อตัวลงในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลง เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการที่รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศระงับโครงการ Go to Travel ทั่วประเทศเป็นการชั่วคราวในช่วงวันหยุดสิ้นปีและปีใหม่เพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า ค่ะนิกเกอิปิดที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปดสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดขยับลงเล็กน้อยขณะที่ดัชนีหุ้นบลูชิพดีดตัวขึ้นค่ะโดยมีโอกาสการซื้อขายได้รับปัจจัยหนุนจากผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของจีนที่ขยายตัวอย่างแข็งแกร่งเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองสาม จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า สามร้อย จุดเมื่อคืนนี้ขณะที่ NASDAQ ปิดทำนิวไฮขานรับข่าวการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศค่ะรวมทั้งความหวังที่ว่าสภาคองเกรสสหรัฐจะอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในไม่ช้านอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากราคาหุ้น Apple ที่พุ่งขึ้นกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะหลังสื่อรายงานว่า Apple มีแผนที่จะผลิต iPhone เพิ่มขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง จุด บวก หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์หก จุด บวก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดหกสอง จุด บวก หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกค่ะเนื่องจากนักลงทุนขานรับข่าวการเริ่มฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในสหรัฐแล้วขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้มีการล็อกดาวน์อีกครั้งในยุโรปค่ะ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบจุดสามหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสองจุดแปดเจ็ด จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยค่ะปิดที่ หกพันห้าร้อยสิบสามจุดสามสอง จุด ลบ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆเนื่องจากนักลงทุนพากันเทขายดอลลาร์ซึ่งเป็นสกุลเงินปลอดภัยและเข้าซื้อสกุลเงินอื่นๆที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงเช่นยูโรหลังมีความคืบหน้าในการเจรจามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐรวมทั้งมีการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศค่ะ สัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า เก้า เดือนเมื่อคืนนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่สิบเจ็ดดอลลาร์หกสิบสองเซนต์ต่อบาร์เรลขานรับความหวังที่ว่าเศรษฐกิจโลกและความต้องการใช้น้ำมันจะฟื้นตัวขึ้นหลังจากหลายประเทศเริ่มฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนค่ะนอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากความหวังในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในสหรัฐค่ะส่วนในฝั่งของเบรนท์เองนะคะบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ ห้าสิบดอลลาร์เจ็ดสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์เมื่อคืนนี้ค่ะโดยได้รับแรงหนุนจากความหวังที่ว่าสภาคองเกรสสหรัฐจะให้การอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในไม่ช้านี้ขณะที่นักลงทุนเองก็จับตาผลการประชุมของเฟดท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไปค่ะสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หนึ่งพัน พันแปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ สามสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ